กินน้ำไปทีพัด
ไม่ซื้อหนังสือสั่งไปแล้วไง ตอนแรกเงินไม่ครบ
ขอให้ปิดเร็วๆเธอ
ปิดอะไร
ปิดโหวต
ได้ได้ได้
พี่ก็อยากให้ปิดแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเรายังไม่ได้ส่ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เราต้องส่ง
เออใช่ไม่ส่ง
ส่งก่อน
ยังไม่ได้ส่งคูปอง
เสียงดัง อยากด่า
อยู่ประมาณสัก
มีใครเอาคลิปไหมเอามี
ปวดฉี่
แต่คลิปอะไร
เอาไปฉี่ก่อนก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
ฉี่แล้วก็ยาวเลย <laughs> เดินอะไรอีก
เอาไปทีเดียว เราติดมหันมาก
ก็หนูมาทางรถติดนี่
ติดแบบ
โอ้ย
ทางเลี่ยงเลยมา
เออยืคืออยู่หน้าไปรษณีย์หลักสี่อยู่ประมาณสัก
พี่มา
โหนานมากนานแบบนาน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 
พี่มาจากที่ทำงานกี่ชั่วโมงวะ สองชั่วโมง ถึงเนี่ย ออกสี่โมงครึ่งอ่ะ
ลูกพี่น้ำปะ
ห้าโมงครึ่ง
เหมือนซิปเปอร์เลยฮะ
ลูกพี่น้ำปะ
เหรอไอ้ยโตขนาดนั้นแล้วเหรอ
โตแล้วโตแล้ว
ลูกพี่น้ำลูกพี่วัด
แต่เคยเห็นว่าโตเลย
เหมือน
นึกว่า
น่า
เพิ่งแบบ
น้ำ
จะแฟนแกเออน่าจะแฟนแก
แต่งงาน
นึกว่าน้ำค่าโดเรมอนด้วยมือ
ฮะ
จริง
อะไร
ชื่อเต็มจ้ะเพื่อนเนทชื่อเพื่อนเนท
เขาพูดอะไร อ๋อ
อุ้ยฟิตเนสที่เนี่ย เตี้ย
พี่ยังคุยกันอยู่เลยว่าถ้าเกิดเนทถ่ายอีกนานๆจะสมัครไว้ที่เนี่ย
มัน
ระหว่างรอก็มาฟิตเนสไปก่อน
เออดีดีดี
เฮ้ยมีฤดูสามไหมเขาเอานี้ต่อไหม
มัน มันบึกเหลือเกินอะดูดูอุปกรณ์
ถ้า ถ้าสมมติว่า ฟิตเนสอยู่คอนโดนะ เท่านี้นะ มันนอน นอนเฉยๆไม่เล่น
แล้วคอนโดมีอุปกรณ์ไม่เยอะเหรอ
มันก็เยอะอยู่แต่ว่าคนมันเยอะกว่า
แต่คนมันเยอะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นะไม่ต้องแยกกันเลย
อ๋อ อืม หนูก็ทียี่ห้าที่ห้องแล้วกันนะ
ไปนั่งนั่ง
นะ ทำไมอ่ะ
นั่งทำไมอ่ะ
เห็นปวดฉี่
อ่ะ ยืนบิดก็ได้จะนั่งบิดทำไม
อ๋อนั่งนั่งทับเส้นฉี่ไว้
นั่งแบบเห็นวิวสวยๆอะไรอย่างงี้
มีด้วยเหรอถ้าถ้านั่งแล้วไม่ปวดเหรอ
ได้ก็ได้นะไปดิอ่ะ
เห็นปวดฉี่
เออขยับไปเรื่อยๆจะได้
ได้
ไปทีละ
ได้ไปเลย
เปลี่ยนวิวไปเรื่อยๆนะ
ถึงสักทีตอนตอนที่คนนี้อะ